การประชุมสัมมนาครั้งนี้จะเกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาอย่างมากๆ การสัมมนาวันนี้ บ่งบอกถึงความ สามัคคี ความมีพลังความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของ คณะสงฆ์และความเป็นเอกภาพของพุทธบริษัท สิ่งสำคัญทุกท่านวันนี้มีน้ำใจและไมตรีต่อกัน โดยเฉพาะญาติโยมพุทธบริษัทชาววัดพระธรรมกายก็ดี พระสังฆาธิการที่มาร่วมประชุมก็ดีต่างก็ มีน้ำใจและไมตรีทุกท่านทุกคนที่มาร่วมวันนี้แล้วก็แสดงถึงความ ดีใจและอยากจะมา เพราะมองเห็นว่าการประชุมสัมมนาครั้งนี้จะเกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาอย่างมากๆกฐินสามัคคีโดยคณะ พุทธบริษัทหรือชาววัดพระธรรมกายที่มีต่อคณะสงฆ์ทั่วประเทศนั้น ได้แสดงถึงความอนุเคราะห์ ให้กับพระสงฆ์ที่อยู่ทั่วประเทศท่านได้ปฏิบัติตามพระวินัย เป็นการส่งเสริมให้ท่านมีทุนเพื่อที่จะดำรงงาน หลักหลายๆอย่างเช่นการศึกษาของคณะสงฆ์การเผยแผ่ การบูรณวัดซ่อมแซมเหล่านี้ต้องใช้ปัจจัย ซึ่ง คณะวัดพระธรรมกายได้ทอด ถวายกฐินนี้ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนงานบริหารงานพระศาสนาในทุกด้านหลวงพ่อธัมมชโยเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด ให้กับลูกๆให้กับพวกเราทุกคนเป็นทิฏฐานุคติที่ ทำให้เราได้ปฏิบัติตามหลวงพ่อธัมมชโยเป็นผู้นำจิตวิญญาณของคณะสงฆ์ เป็นศูนย์รวมจิตใจของ พวกเราซึ่งเป็นลูกๆเป็น พระสังฆาธิการในการขับเคลื่อนงานพระศาสนาหลวงพ่อเป็นศูนย์รวม เป็นบุญเป็นบารมีเป็นทุกสิ่งที่ทำให้พวกเรามีพลังในการที่จะทำงานพระศาสนาด้วยอาศัยบารมีของหลวงพ่อที่มีต่อพวกเราทุกคนในท้ายที่สุดนี้ขอให้หลวงพ่อธัมมชโยเป็น ศูนย์รวมจิตใจของพวกเราตลอดไปเป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาได้ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาบุญบารมีที่หลวงพ่อได้สร้างสมอารมณ์มาเป็นปัจจัยให้พวกเรามีกำลังใจในการที่จะขับเคลื่อนงานพระศาสนาตลอดไป